ถึงแล้ว Herry potter ถึงแล้ว Herry potter ตอนนี้อยู่ station แล้วคือ station มันก็มีความแบบ Herry potter ทุกคนดูนะ แล้วดู station คือแบบ เก๋เวอร์ ช่วยดู กระเป๋าด้วยใครลืมกระเป๋าไว้ โอเค ขออนุญาตนั่งแต่งตัวให้คุณชายก่อน เซต พ่อมดน้อยมานี่ก่อน พ่อมดน้อยจะไปไหน จะนั่งรถไฟไปไหนพ่อมดน้อยอ้าวรถไฟไปแล้ว ทุกคนห้องนี้คือเวอร์มาก
皆さん、中央のラン前にお集まりください。
เยอะ ห้องอาหารแฮร์รี่พอตเตอร์
大広間の中を見渡してみると、映画の中では分からなかった細かい部分が見えてきます。
แฮร์รี่พอตเตอร์
これらは映画「ハリー・ポッター」シリーズの全8 作品すべてで小道具制作を率いたPA の職人たちが映画の制作と同じ工程や素材を用いて技術チームがデザインし、小道具制作チームによって作られたツリーの装飾は
แฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ไหนหันมาหน่อยสิ ฉันขอสัมภาษณ์เธอหน่อยตอนที่เธอมานั่งกินข้าวที่โต๊ะอาหารนี้เธอรู้สึกยังไงบ้างเธอได้มานั่งกินไหม อ้าว แล้วเธอคือใครเธอเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ใช่เหรอ
最後に技術チームによって。
นี่บันไดมาแล้ว เห็นไหมขยับได้ บันไดขยับได้ด้วย
เห็นบางอันมันเครียด
นี่ไงเดี๋ยวมันจะขยับอีก แล้วในระหว่างที่เรารอเวลาที่จะเข้ามาในนี้นะมันก็จะผ่านแต่ละด่านไกด์เขาก็จะพูดเสร็จแล้วก็เปิดประตูอุ้ยมาแล้ว นั่นคือเวทมนต์จากเธอใช่ไหม เธ ธอทำเหรอ เธอท่องคาถาว่าอะไร นี่แล้วมันก็มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยนะ รูปก็จะมาขึ้นที่หน้าจอแบบเนี้ย ดุกดิกดุกดิกขยับขยับ แต่ต้องซื้อแพ็กเกจเสียเงิน แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อ ไปกันต่อ ไหนเธอจะพาฉันไปทัวร์ที่ไหนอีกแฮร์รี่ แฮร์รี่ก็อยู่ที่นี่แล้ว ตึง แฮร์รี่ตัวจริง ตอนนี้เรากำลังต่อแถวจะมาเชียร์แฮร์รี่พอตเตอร์แข่งอยู่ เราจะเป็นกองเชียร์ที่ดีใช่ไหม จะเชียร์ให้สุดเสียงไปเลย แฮร์รี่วันนี้เธอจะมาคุยเรื่องอะไรกับศาสตราจารย์ ฮะ โหยต้องแบบ โอ้ดูนี่นกตัวใหญ่ ใหญ่มาก ซึ่งเรายังดูไม่ครบทุกภาคเลย นี่นี่นี่ตำนานไม้กระทา ไม่มีไม้กระทาอะไรสู้ของไดมอนด์ได้แล้ว เลข2ของแฮร์รี่พอตเตอร์ นี่มันจะมีชื่อว่าของใครบ้าง
ทำไมมีไม้เยอะอ่ะแม่
มันก็คือมันของหลายคนไง อันที่2ของแฮร์รี่พอตเตอร์
อันไหนเป็นของ
number 2 ไง โอ้ยห้องนี้อลังการมาก ว้าว ทุกคนพอออกมาข้างนอกใช่ไหมก็คิดว่าเออมันจบแล้ว ไม่จบ คุ้มค่าเกิน ดูดิมีอีก นี่ไงยังไม่หมด มีอีก
前の時と同じ。
มีหมาเมื่อกี้หมาร้องด้วย
嵐が来るぞ。
อันนี้คืออะไรที่นอน
地下と備えとかなきゃなんねえ。
น่ารักเนาะ นี่ก็มาผลนี่จ้า อากาศคือเย็นสบาย นี่มีตรงนี้ให้ถ่ายรูปอีก คือจะเยอะไปไหน ยังไม่หมดจ้า มีต่ออีก แนะนำให้กินข้าวมาเยอะๆ ก่อนที่จะมาที่นี่ เพราะว่าคิดว่าจะหมดแล้วมันไม่มีไม่หมด ปกติเป็นคนเดินเยอะนะ อันนี้เมื่อยแล้ว แล้วคือหิวมาก แล้วก็แบบทางออกอยู่ไหน เอาจริง เนี่ยเห็นร้านนี้กูหิวละ อยากกินจริงๆละ เขาขายเปล่าวะ ไม่ขายของปลอม ว่าจะเหมาซะหน่อย เห็นของปลอมก็อยากกินแล้วเนี่ย หมดกี่โมง ใหญ่เกิน จุใจมาก สาวกแฮร์รี่ควรจะมาจริงๆ และคอมเมนต์สุดๆ ไม่จบไม่สิ้นดู คือเขาแบบ เนี่ยหิวแล้วใช่ไหม แม่ก็หิวเนี่ยกำลังเดินหาทางออกอยู่ ดู ดูตอนนี้ทำไมมันน่ารักจัง <laughs> แฮร์รี่สั่งให้มันหยุดสิ จริงจังมาก เชื่อแล้วนะว่าของจริงเนี่ย ไปกันต่อ ไปกันต่อไหวไหม แปลงร่างยังแฮร์รี่ เลิกเรียนยัง
哎，别老是踩我。
นี่มีหลายทีมนะจ๊ะ ทีมเขียว ทีมเหลือง ทีมอะไรก็ว่ากันไป เราคิดว่ามันใกล้หมดละ ถ้าไม่หมดเราก็คือไม่ไหวละ หิวมาก เป็นยังไง พอมาเจออีก
ไม่ชอบไปเที่ยวแล้ว
<laughs> คือล่าสุดไม่ชอบแล้ว เพราะว่ามาเจออีก มันยังไม่หมด โอ้ยพอมาเจอจุดขายของ ดีใจมาก ดีใจจนจะร้องไห้ ฉันได้กินข้าวสักที ของก็น่าซื้อแต่ไม่มีเวลาแล้ว ดูหน้าคนนี้ซะก่อน ตอนแรกก็ชอบหลังๆบอกไม่ชอบที่นี่แล้ว <laughs> ไม่ชอบแล้วใหญ่เกินไป โอ้ดูดิ แต่ก็ดีนะ ไม่งั้นนะ น่าจะหมดอีกหลายบาท ดีนะที่หิวช่วย
今あちらのお菓子の方の
โอ้ ย
展開になってると思います。
ไปค่ะ รีบออกอย่างไว เออเลิศเนาะจังหวะโบบะมาก ฉันไม่เสียเงินนะ จุดจบสายหิว มานั่งกินขนมกันอยู่ตรงข้างหน้า ก็คือจะเดินเป็น10โล100โล ก็คือสองแม่ลูกไม่บ่น แต่ถ้าหิวเมื่อไหร่ของกินไม่ถึง หน้าอย่างนี้ นี่อี้ทั้งคู่ โอเค วันนี้ก็มา Herry potter ไหนมาสัมภาษณ์หน่อยเร็ว เติมช็อกโกแลตไปแล้วน้ำตาลขึ้นแล้ว วันนี้มา Herry potter รู้สึกยังไงบ้างครับ ชอบไหม สนุกไหมครับ มันมีอะไรบ้างมันว้าวไหม ไม่พูดเลยเหรอ โอเค วันนี้ก็ถามว่า คือส่วนตัวไม่ได้ชอบแฮร์รี่แบบ ไม่ได้ชอบถึงขนาดต้องมาแบบ ฉันตามดูทุกภาคฉันอิน ฉันแบบเพราะว่าความจำเนี่ยไม่ดีก็แบบก็ดูกับลูกนี่แหละ แล้วก็เคยดูเองแบบแต่ไม่ได้เรียงภาค แต่พอมาดูวันเนี้ยว้าวมากเลยนะ แล้วคือคุ้มอะเรียกว่าอะไรคุ้มทั้งระยะเวลาเดินทาง คุ้มกับเวลาที่มา คือมาแบบหลายชั่วโมงเดินได้ไม่หยุด แล้วยิ่งถ้าเกิดแนะนำเลยนะ ต้องมีคนมาถ่ายรูปให้ คือเนี่ยไปอะเราก็คือไม่ได้ถ่ายใช่ไหม ก็เลยถ้าไม่มีคนถ่ายรูปให้ฉันก็ถ่ายคลิปละกัน อย่างน้อยก็ยังเห็นรูปตัวเองกับ background ต่างๆ หน้าตัวเองกับ background ต่างๆ อะไรแบบนี้ แล้วก็เยอะมากอย่างถ้าพูดง่ายๆอ่ะ ฉันไม่อินแต่ฉันยังแบบว้าวแบบวู้แบบอุ้ยมันเลิศขนาดนี้มันจึ้งมันแบบทำถึงมากแล้วแบบแต่ละอย่างก็แบบแต่ชอบฉากเปิดที่สุดเลยก็คือ ตอนที่เขาว่าให้เราไปนั่งดูใช่ไหมเราก็คิดว่าดูทีวีหรือเขาจะแบบว่าบรรยายอะไรอีก ปรากฏว่าพอดูนักแสดงแต่ละคนก็มาพูดพูดพูดพอพูดเสร็จปุ๊บนักแสดงอ่ะก็คือยืนข้างหน้าฉาก แล้วทีเนี้ยเขาก็ดึงจอขึ้นไป แล้วฉากที่ในจออ่ะกับฉากที่เขาดึงขึ้นอ่ะมันเป็นฉากจริง แล้วพอเปิดประตูไปก็คือเข้าสู่ในโลกของ Herry potter เลย เลิศมาก แล้วก็เดินกันไม่หยุดเดินกันเยอะมาก งั้น EP Harry Potter ขอจบแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย